ขอต้อนรับทุกท่านสู่ครัวยุ้งข้าวครับ อะไรเนี่ย ยุ้งข้าว Khao yai รีสอร์ท อู้ ยัง ปลาทับทิมทอดครับ fry fish
ครับ
เชิญนั่งเลยครับพี่
ทำดูก็ได้ครับ ครับ เดี๋ยวผม
ว่ามันเย็นๆอีกแล้ววะเฮ้ย
ได้สิ
เมนูครับ
เมื่อวานผัดหมี่เท่าไหร่
เก้าสิบ
อันนี้ก็เท่ากัน
แสดงว่า rate เดียวกันมั้ง อะไรเนี่ย หมูทอดใบมะกรูด deep fried pork with herb deep fried crab roll
สั่งอันนี้ครับ
อะไร กะเพราหมูราดข้าวเหรอ
ได้
ฮะ เอากะเพราหมูราดข้าวหนึ่งครับ
เย็นจะไปข้างหอเยอะ
นะคะ แล้วก็ปลากระบอกทอดกระเทียมค่ะของเราผัดขมิ้น
ผมให้ให้พี่
แล้วก็จะมีเป็นปลากระพง ราดพริกสดนะคะปลาเก๋าราดพริกสด
มีเป็นมังสวิรัติไหม
มีค่ะ
มีอะไรบ้าง
เออ อาหารมังมีอะไรมั่งครับ
มาเอ่อจะมีเป็น
เห็ด
ตำลึงตำลึงผัดเห็ดหอมสดนะคะ
เห็ดอ่ะ อู้
ก็ผัดต้นอ่อนทานตะวันค่ะผัดกับเห็ดหอมสด แล้วจะมีเป็นผัดเห็ดสามอย่างนะคะ
เอาไหมพี่
เบื่อไง
<laughs>
เมื่อไหร่ท่านก่อน
พี่อูสั่งอะไรครับพี่
ทำอะไรฮะเดี๋ยวผมมองก่อน
ครับผม
ใช่ใครอะ
ไข่เจียวออมเล็ต นี่เห็ดออรินจิ ทอดกระเทียม อืม
ขอบคุณครับ
พี่ครับเห็ดครับ ตักเขาเลยครับ
เห็ดก่อน
เห็ดครับ นี่อะไรเนี่ย สตอ ผัดกุ้ง
ขอบคุณ
อืมสตอกุ้ง น่าจะเป็น minced pork fried with salt chili
ขอบคุณค่ะ
สาหร่ายซองไม่ใส่ที่สงสัย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิม
อืม น่าอร่อยมากเลยพี่
แห้งนะฮะ
แห้งเลย
อะไร
เห็ดพี่ ไม่รู้พี่กินได้ป่ะนะ
เห็ดอะไร
เห็ดผักทอดกระเทียม
ได้
ได้ไหม
เผ็ดได้
ได้นะ
ขอบคุณครับ
เอาเจอไอ้อูได้ไงล่ะเพื่อน มาด้วยกัน อึงนี่ไงเล่า อึงเมืองกาญอ่ะเนี่ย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 
ฮะ ไอ้เหี้ย เราอยู่กลุ่มด้วยเหรอ
เออไม่ไม่ส่วนตัว
อืม
ไปเมืองกาญเขาแล้วนั่งกินเหล้าด้วย
อืม
นั่งอยู่สี่ห้าชั่วโมงปวดหัว
วีฟังยากมากนะพี่เขาเขาเนิร์แบบเนิร์
เหนื่อยมาก
เนิร์แบบหนักหน่วงนะพี่เขาติ๊กนึกออกไหม เนิร์สาหัสสากันเนี่ย ฟังไม่ทัน ก็จนเพื่อนผมถามไอ้โทมึงคุยกับมันรู้เรื่องวะรู้รู้ รู้สักเจ็ดสิบอ่ะพี่ สามสิบไม่ทันอ่ะ
ติดตามน้ำไป
อืออ้อๆไปอ่ะ
เขาแบบ ผมแค่จับประเด็นไงโอ้นึกออกไหม
ครับ
เจอก็ได้ไงอ่ะ
ใช่เมืองกาญเนี่ย
อืม
โทรเรียกเลย
อ๋อมีเบอร์มันเหรอ
โทรเรียกเลยมีมีก็เจอตั้งแต่งานนั่นแล้วไง
แมงวันเยอะ
งานประโยคแล้วไง
อืม
เคยให้เบอร์ไว้ เรานานๆไปทีก็เออแวะเยี่ยมเพื่อนฝูงหน่อย
แล้วท่างอยนี่ไกลจาก ที่พักเราไหมครับ
เออ
ชั่วโมง เกือบ
เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงจริงๆมันไม่ไกลหรอกมันติดไฟแดงหลายแดงนะ
น้องจ๋า ให้เขาซอยพริกขี้หนูใส่พี่หน่อยได้ไหมเมื่อกี้บอกเขาไปเรื่อยแต่เขาไม่ได้เอามาให้เอาให้แต่ซื้อ
พริกนะคะ
ครับ
ต้องผัดเผ็ดธรรมดาพี่
ค่ะ
แล้วไหนถ้าพี่เก่งเขาสะดวกให้โทรหาผมก็ได้พี่ เรื่องนั้นต้นอ่ะ
ได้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 โอ้คืนนี้แหละ
นะบอกโทรเลยไม่ต้องไม่ต้อง เด็กๆเรียนเก่งไหมพี่ต้นอ่ะ
อืม
เด็กๆเรียนเก่งไหม
กลางๆค่ะ
กลางๆครับ ชอบชอบอะไรเป็นพิเศษไหมพี่แบบชอบแบบมุ่งมั่นแบบ ทำ
อืม
ไม่นั่นเลยใช่ไหม
ก็ตอนเขาจบ เกือบมหกแทบทะเลาะกันตายเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เขาจะไปทางไหนไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วเขาก็ไม่ไม่ไม่กระตือรือร้นไง เราก็เครียดจนเราเลิกเครียดป้าขอกระดาษ เสร็จแล้วกงเขาถึงบอกว่าไปเรียนพยาบาลแล้วกันนั่นเนี่ยที่ไม่มีมีทางไม่งั้นก็ไม่รู้จะเรียนทางไหน
เหมือนรีโวเลย
พี่เปิ้ลเนี่ยเขาเป็นเด็กหอมาตั้งแต่มหนึ่งเลย อืม ไม่รู้
นี่นะครับ ไม่เป็นไร วางไว้อย่างนี้แล้วกัน